ไปแล้วทีนี้ มันก็ได้กลิ่นธูปอ่ะ แล้วหนูก็เลยถามเพื่อนหนูว่าเฮ้ยได้กลิ่นธูปได้ได้กลิ่นธูปไหมเขาก็บอกว่าไม่วันถัดๆมาเรื่อยๆแล้วก็มีผู้ชายคอขาดแล้วก็
อ๋อ
ขาด
ท่อน
ครึ่ง
ครึ่งครึ่ง
มาให้เห็น แบบเดียว เขาก็เลยมาบอกว่า ให้ขุดเขาขึ้นเอามาทำบุญ แล้วเขาจะให้หวย ว่างวดงวดนี้แหละ ผู้ชายเขามาบอกว่าสองหนึ่งสามสี่เจ็ดห้า กับสี่สามห้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปฟังเรื่องราวผีบอกหวย ให้กับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เอ๊ะเป็นยังไงเลขผีบอกหกตัวนะบอกถึงหกตัวด้วยกันงวดที่แล้วเคยถูกมาแล้วนะครับใช้คำว่าคนมีเซนส์กับดวงวิญญาณหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปฟังเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ที่ผีมาเข้าฝันแล้วบอกหวยทั้งหกตัวและสามตัว คุณพี่ผู้หญิงคนนี้จำแม่นได้เลยทีเดียว
ไปกรุงเทพ
อืม ครับ
แล้วเด็กน้อยที่ว่าเขามี คือผีบอกเพิ่นมันอยู่บ้านกรวด
บ้านกรวด
อ่ากับแม่
บ้านกรวดหน้าห้างนี่เนาะ
เออบ้านตัวนี่แหละ
ครับผมเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมสิไปตามเด้อ
ครับครับครับผม
เพิ่นนอนเพิ่นนอนบ่เพิ่นนอนแล้วฝันบ่คือจะได้คือว่ามีคน
นอนนอนแล้วฝัน
แล้วก็มีคนมาบอก
ครับมีคนมาบอก
งวดที่แล้วเพิ่นถือจังไดถือสามตัวเลยบ่คือว่าถูก
ถือสามโต้ครับผม
ถือสามตัวตรงๆเลย
ถือสาม ครับ
โอ้เลขที่ออกอิหยังงวดที่แล้วสามตัวของเจ้า
สี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้าถูกออกสี่เจ็ดห้าเลยแต่ว่างวดนี้เด้เพิ่นให้แล้วบ่
ครับ เพิ่นว่าเพิ่นให้แล้วมันแต่บ่ทันได้ซื้อกับเพิ่นนะ
บ่
ครับ
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวผมสิไปตามอยู่บ้านกรวดเนาะ
ครับผมครับ
ไปหมู่เฮาไปบ้านกรวดกัน ครับครับเดี๋ยวสิกลับมาบอกเด้อ เดี๋ยวสิกลับมาบอกเด้อเดี๋ยวสิกลับมาบอกครับ
ครับครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้าน อ่าคนหนึ่งนะครับที่ถูกกักตัวอยู่ในบริเวณวัดร้างนะครับ ที่เรียกว่ากักตัวนี่หมายถึงว่ากักตัวเรื่องโควิดนะครับ ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเนาะก็มากักตัว สิบสี่ วันนะครับ คุณผู้ชมนะครับ กักตัว สิบสี่ วัน แต่ว่างวดนี้นะครับ เขาได้เลขแล้วนะครับ คุณผู้ชมต้องติดตามคลิปนี้ให้จบนะครับ ว่าจะเป็นเลขอะไรเนาะ
ก่อนหน้านั้น อยู่กรุงเทพและกลับมาบ้านแล้วก็ไปกักตัวที่วัดร้างแห่งหนึ่งที่บ้านกรวดจังหวัดสุรินทร์
แกบอกว่าให้ไปตามคนที่อยู่บ้านกรวด คนฝันแม่นคนมีเซนส์นะครับ ที่อยู่บ้านกวดเดี๋ยวพวกเราไปตามกันนะนี่นะครับ คุณผู้ชมนะครับ นี่คือประตูนะประตูทางเข้าวัด ร้างป่าช้าเก่านะครับ ที่วัดแห่งนี้ไม่มีพระอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีพระอยู่เลยนะครับ
ระหว่างในการกักตัววันหนึ่งนะครับอยู่ๆวันหนึ่งได้เข้าห้องน้ำกับเพื่อนๆ พอเข้าห้องน้ำเสร็จก็ออกมาผู้หญิงคนนี้แหละครับว่าได้กลิ่นธูปนะได้กลิ่นธูปเอ๊ะมีใครจุดธูปหรือเปล่าซึ่ง ภายในวัดนั้น ไม่มีพระอาศัยอยู่เลยไม่มีใครจุดธูปเทียนอันใดๆทั้งสิ้น และผู้หญิงก็ถามเพื่อนๆที่เข้าไปห้องน้ำด้วยกันบอกว่าหลังจากออกมาแล้วก็ถามเพื่อนๆว่าได้กลิ่นธูปไหม
วันนั้นก็ พาพากันเข้าห้องน้ำพากันเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วทีนี้พอเดินออกมาแล้วทีนี้เหมือนก็มีคนเดินตามเดินตามเข้าไปแล้วทีนี้มันก็ได้กลิ่นธูปอ่ะแล้วหนูก็เลยถามเพื่อนหนูว่า
อ๋อ
มึงได้กลิ่นธูปได้ได้กลิ่นธูปไหมเขาก็บอกว่าไม่ แต่หนูอ่ะได้กลิ่นธูปคนเดียว
ทุกคนที่ไปนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ได้กลิ่นธูป แต่ ผู้หญิงคนนี้ได้กลิ่นธูป แต่ก็เอ๊ะไม่สงสัยเอะใจอะไร พอตกกลางคืน ผู้หญิงคนนี้ ฝันเห็น ผู้ชายคนหนึ่ง เข้ามาหา สภาพคอขาด เอวขาดครึ่ง เข้ามาหา และ มองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนื่องจากมีแสงมาปะทะอยู่ข้างหลัง
วันถัดๆมาเรื่อยๆแล้วก็มีผู้ชายคอขาดแล้วก็ ขาด
ท่อน
ครึ่ง
ครึ่งครึ่ง
มาให้เห็น
อ๋อ
ไอ้ผนังมันมันมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้แสงมันจ้ามันจ้าไปแล้วทีนี้เห็นแวบเดียว
หลังจากนั้นดวงวิญญาณลึกลับที่เป็นผู้ชายที่เข้าฝันผู้หญิงคนนี้ ก็บอกว่า ตนนั้น อยู่ ข้างๆเมน ซึ่ง อยู่นอกวัด ไปนิดหนึ่ง อยากจะให้ขุด ร่างขึ้นมา ทำบุญกรวดน้ำให้เขา
เขาก็เลยมาบอกว่า ให้ขุดเขาขึ้นเอามาทำบุญ แล้วเขาจะให้หวยเขาอยู่ตรงนั้น ข้างนอก
นอก
มันเป็นต้น
นอก
มันเป็นต้นหลายๆต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรก็ไม่รู้
มันมันอยู่ในบริเวณวัดไหมหรือว่าอยู่นอกวัดเลย
อยู่นอกวัดค่ะ
อยู่นอกวัดตรงถนน
ตรงเมนเหรอ
ตรงตรงตรงเมนอะตรงข้างในข้างในแล้วก็มันมันจะมีต้นเยอะๆที่เขาไปทำบุญกันอะ
อ๋อที่ต้นไม้ข้างๆเมน
ตรงนั้น ใช่ค่ะ
ต้นไม้ข้างเมนเนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่ฝั่งทิศ ทิศไหนทิศ
ตะวันตก
ทิศตะวันตก
ตะวันตก
ตะวันตกเมน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละเขาบอกมาแค่นี้
ให้ไปขุดตรงนั้นขึ้นเขามาทำบุญ
ใช่ ค่ะ
อ๋อเขาอืมเขาน่าจะถูกฝังอยู่ตรงนั้นนานแล้วเนาะ
นานนะ
อาจจะเป็น
ยี่สิบ ยี่สิบแปดปี เขาตายยี่สิบแปดปีที่แล้ว
เขาบอกด้วย
เอ๋มีผู้คุมเขาไปไปถามให้ เขาบอกว่าตายยี่สิบแปดปีที่แล้ว
อ๋อตายยี่สิบแปดปีที่แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ตายยี่สิบแปดปีที่แล้ว ก็ประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ปี
คนนั้นอายุได้ห้าสิบสามห้าสิบสี่ปี
ค่ะ
อืมก็น่าจะพศสิบเนาะเกิด
ผู้ชายคอขาดนั้นก็เขียนตัวเลขให้หกตัวด้วยกันและก็เขียนให้สามตัว เดี๋ยวไปฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของพี่ผู้หญิงคนนี้ครับ
หวยเขียนเขียนให้ในกระดาษเลยว่า สองหนึ่งสาม สี่เจ็ดห้า
งวดที่แล้ว
กับ สี่สามห้า
อืมก็ถูกตรงๆเลยสิ
ใช่ค่ะ
โอ้
แต่ว่าผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยบอกก่อนว่าสี่เจ็ดห้า
ครับ
แต่ว่างวดงวดนี้แหละ ผู้ชายเขามาบอกว่าสองหนึ่งสามสี่เจ็ดห้ากับสี่สามห้า
งวดงวดงวดวันที่สิบ
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
งวดงวดที่ผ่านมามันออกสี่สี่เจ็ดห้า
ครับ
ครับ
แต่ว่างวดจะถึงเนี่ย
งวดนี้
จะถึงนี่บอกแล้ว
บอกแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็มีแค่นี้แหละค่ะ
หน่อยเลขที่ได้มาคือเลข
อ่ะเขียนให้เลยครับ
งวดเออเขียนให้เลย
เพราะว่า
จะได้
จะได้ให้ เอฟ ซี
ให้ซีดู
เอ่อเผื่อถูกได้ได้แบ่งกันทำบุญเนาะ
เผื่อถูกจะได้มีเอ่อจะได้เผื่อได้ไปทำบุญร่วมกัน
เป็นตัวใหญ่เลยครับ อืม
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 ตัวนี้คือ
ให้ให้หกตัวเลย
ให้หกตัวเลย
ใช่ค่ะ ขอให้หกตัวแล้วก็ให้สามตัว
เขาให้หกตัวแล้วให้สามตัว
ค่ะ
เก่าสี่เจ็ดห้าเหมือนกัน
นี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
หนึ่งโอ้สอง
สองหนึ่ง
หนึ่งสาม
หนึ่ง ค่ะ สี่
สี่เจ็ดห้า
ค่ะ
แล้วก็ให้สามตัวมาด้วย
ค่ะ
สี่สามห้าไม่มีกระดานหาดูไม่มีหรอก
สี่สามห้าฮะ
หาซื้อไม่มีใครได้หรอก
หาซื้อไม่ได้แล้ว
ครับ
เลขตัวนี้
นานแล้วผมหาซื้อตรงนั้นยังไม่ได้เลย
อั้นแล้ว
เออทำไมอั้นไวจัง
อืม
เออเออเออออกข่าวอยู่
ก็เลขสวยนะผมว่า
ออกทุกช่องเนาะทำไมจะ
ใช่ค่ะ
เลข
ไม่นั่น
หนูพูดหนูขนลุก <chuckles>
สวยนะ พูดแล้วขนลุกเลย อืมเลขสวยมาก
ไอ้ชมพงชมพู่อะไรช่องอะไรกัมพูอะไรออกหมดออกทุกช่องเลย
นี่เนี่ยเลเลขลือนุกนกเนงจะเซ
อืม
เรื่องราวทั้งหมดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับส่วนตัวเลขเราได้แล้วนะครับเลขผีบอกดวงวิญญาณที่เข้ามาให้ตัวเลขทั้งหกตัวและสามตัว ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ